REC Carbon Credit สองเครื่องมือสำคัญสู่ Net Zero
REC คืออะไร REC หรือ Renewable Energy Certificate คือใบรับรองพลังงานหมุนเวียน ที่ยืนยันว่าไฟฟ้า หนึ่ง หน่วย หรือเมกะวัตต์ชั่วโมง ถูกผลิตจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน อาทิแสงอาทิตย์ ลม น้ำ ชีวมวล โดย REC เป็นกลไกที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถอ้างสิทธิ์ในการใช้พลังงานสะอาด แม้ไฟฟ้าที่ใช้จริงจะผสมอยู่ในสายส่งเดียวกับไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลก็ตาม จุดประสงค์ เพื่อส่งเสริมการผลิตและการใช้พลังงานสะอาด ช่วยให้องค์กรสามารถอ้างสิทธิ์ได้ว่าใช้ไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียน การนำไปใช้งาน ใช้เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากการใช้ไฟฟ้าในขอบเขตที่ สอง
Carbon Credit คืออะไร Carbon Credit เป็นสิทธิที่แสดงถึงปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดลง หรือถูกกักเก็บไว้ได้ หนึ่ง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า จากโครงการต่างๆ จุดประสงค์เพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่องค์กรไม่สามารถลดได้เอง โดยการสนับสนุนโครงการที่ช่วยลด หรือดูดซับก๊าซเรือนกระจก การนำไปใช้งาน ใช้เพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งจากกิจกรรมโดยตรงขององค์กร อาทิ การใช้เชื้อเพลิงในโรงงาน และการปล่อยก๊าซทางอ้อม รวมถึงจากการใช้ไฟฟ้า
ควรเลือกใช้อะไรระหว่าง REC หรือ Carbon Credit ทั้งสองเครื่องมือนี้ไม่ได้เป็นคู่แข่ง แต่เป็นส่วนเสริมซึ่งกันและกัน องค์กรที่ต้องการความยั่งยืนอย่างแท้จริง มักจะใช้ทั้ง REC และ Carbon Credit ควบคู่กันไป โดยเริ่มต้นจากการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ต้นทางให้ได้มากที่สุดก่อน จากนั้นจึงใช้ REC และ Carbon Credit เป็นกลไกในการจัดการส่วนที่เหลือ หรือส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
หากลูกค้าติดตั้งโซลาร์เซลล์กับทางบริษัท Phoenix สามารถขึ้นทะเบียนและขาย REC ในตลาดภายในประเทศผ่านหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง ซึ่งเปิดโอกาสให้สร้างรายได้ พร้อมสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน
เลือกติดโซล่าร์ไว้ใจ Phoenix พร้อมให้คำปรึกษาตลอดจนบริการหลังการขาย Phoenix เปลี่ยนโลกด้วยพลังงานสะอาด
หากลูกค้าติดตั้งโซลาร์เซลล์กับทางบริษัท Phoenix สามารถขึ้นทะเบียนและขาย REC ในตลาดภายในประเทศ ผ่านหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง ซึ่งเปิดโอกาสให้สร้างรายได้ พร้อมสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน